ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาพบกับผมอยู่แล้วครับนะแมนน้อยครับนะวันนี้มีอัลติสครับนะปี 2019 มานำเสนอครับนะเป็นปีสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมครับนะเป็นอัลติส 1.6 ตัว G ปี 2019 ครับนะราคา 410,000 ถ้วนครับนะเลขไมล์ 140,000ครับนะฟังไม่ผิดครับนะเลขไมล์ 140,000ครับนะสามารถฟรีดาวน์ได้ครับนะผ่อน 7,500 นี้สบายๆเลยใครอยากได้ติดต่อมานะครับนะป้ายทะเบียนครับนะ6017ครับนะสวยมากนะครับนะ ส่วนภายในครับนะแจ่มๆสภาพป้ายแดงหายากนะอยากได้ติดต่อมาครับถ้าไม่ติดต่อมานี่ไม่มีรถขับนะผมอยากให้คนไทยมีรถขับกันทุกคนนะ สำหรับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับนะสามารถซื้อได้เหมือนกันครับนะไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพครับนะเรามีบริการไฟแนนซ์ครับไปหาถึงหน้าบ้านเลยผลวัดผ่านแล้วส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับนะส่วนรายละเอียดรอบคันนี้อย่าไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาพบกับผมอยู่แล้วครับนะแมนน้อยเพชรยนต์ครับนะคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับนะวันนี้ก็อยู่ในช่องของผมครับนะแมนน้อยอัลติสมือ2ครับนะก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยครับนะจะได้ไม่พลาดรถอัลติสใหม่ๆสวยๆครับนะมีทั้งตัวก่อนเปลี่ยนโฉมมีทั้งตัว new นะตัว GR ตัวไฮบริดมีหมดนะใครอยากได้แค่ติดต่อมาโทรมาสอบถามรายละเอียดผมก่อนก็ได้ครับนะว่าตัวเองสามารถซื้อรถได้ไหมนะเบอร์โทรศัพท์กับไลน์อยู่ด้านล่างแล้วครับนะผ่อนอยู่ประมาณ 7,500 นะผมว่ากำลังพอดีนะสำหรับรถ อัลติสครับนะรถสไตล์ผู้บริหารอย่างนี้นะขับแล้วดูหรูหราดูเพิ่มฐานะตัวเองยิ่งขึ้นต้องคันนี้ครับนะมาดูด้านหน้าก่อนเลยนะปี 2019 ครับนะปีสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมครับนะด้านหน้าครับตัวโคมไฟครับไม่เหลืองไม่แตกไม่รอกนะหลอดไฟเป็น multi-reflector ครับนะ Daytime LED ให้แล้วครับนะสีดวงเรียงกันสวยๆครับตัวกระจังโครเมียมไม่เหลืองไม่แตกไม่รอกครับนะกันชนด้านล่างครับนะกระจังเห็นไหมครับนะสวยๆนะ ตรงนี้เป็นช่องระบายความร้อนของหม้อน้ำนะบอกเลยว่าหม้อน้ำอัลติสนี่เข้าใหญ่มากนะตัวคีบนี่ไม่มีล้มเลยนะเป็นเครื่องที่อึดถึกทนมากนะอัตราการประหยัดน้ำมันนะ top speed ที่ 17 กิโลต่อลิตรนะ top speed เขา test อยู่ที่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะได้ 17 กิโลต่อลิตรแต่ผมว่าไม่มีใครขับถึงหรอกนะน่าจะขับอยู่ที่ประมาณสัก 120 นะ 120 104 ประมาณนี้อัตราการประหยัดมันเพิ่มขึ้นแน่นอนกับแรงม้าอยู่ที่ 125 แรงม้านะรถ segment ตัวนี้ครับนะส่วนมากครับนะรถ 80% ครับรถประวางจากหน่วยงานครับรถพวกนี้มันดียังไงมันดีตรงที่เขาเข้าศูนย์ทุกระยะครับนะ หมดกังวลเรื่องน้ำมันของเหลวเลยนะเก็บระหว่างกันชนครับตัวรถนี้ไม่มีอ้าแน่นอนมาพร้อมกับยางผมให้ดูก่อนล้อแม็กปัดเงาแล้วเรียบร้อยครับตัวนี้เป็นดิสหน้าดิสหลังนะเป็นยางของดันลอปครับนะ 205/55 R16 ครับนะแม็กอัลลอยขอบ 16 ปี 2024 ครับนะนี่ เพิ่งเปลี่ยนปีนี้เลยนะใครอยากได้แค่ติดต่อมานะครับนะแล้วก็ตัวโช้คครับการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบนะตมยังมีอยู่เลยนะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่จริงๆนะเพิ่งชงเสร็จเลยนะรถเข้ามาเมื่อวานเราชงเสร็จแล้วนะสภาพแรกเข้าบอกเลยว่าเราเอามานะ เราเอามาแค่เอามาล้างแล้วเอามาขายนะไม่ใช่ว่าชนหนักแล้วเอามาซ่อมเอามาขายลูกค้านะเราไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนนะครับนะตรงมือจับครับลงโครเมียมสีสวยนะแล้วก็กระจกนี่ก็เป็นกระจกของแท้ครับนะจาก Toyota ผมเดินดูให้รอบคันแล้วครับนะ สีสวยครับนะนี่ครับนะจาก Toyota เลยตัวกระจกพับข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยพร้อมกับไฟเลี้ยวหลอดยังเป็นหลอดไฮโดรเจนอยู่นะหลอดไส้ไฮโดรเจน multi-reflector อยู่ครับนะล้อหลังครับนะ แม็กปัดสีสวยครับมาปัดเงามาแล้วเรียบร้อยครับตัวนี้เป็นดิสหน้าดิสหลังนะแต่ดิสหน้าเขามีระบบช่องระบายอากาศให้แล้วเรียบร้อยระบายความร้อนนะ ภายในซุ้มครับนะ นะ สภาพแจ่มๆอย่างนี้หายากครับนะเก็บระหว่างด้านหลัง กับกันชนด้านหลังกับตัวรถครับนะไม่มีอ้าแน่นอนนะถ้าชนหนักมาเขาจะมีรอยอ้าใช่ไหมแต่คันนี้ไม่มีครับนะเราคันรถเกรด A ครับนะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเล่มสูญหายนะไฟไหม้แล้วเล่มสูญหายแล้วเอามาสวมอย่างเงี้ยเราไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนทำแล้วเสียเต็นท์เราไม่ทำครับนะ ขอคนแบบว่าอยากได้จริงๆนะไม่ใช่ว่าอีก 2-3 เดือนอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะซื้อรถคันนี้ไม่อยู่รอนะครับนะเซลล์ที่นี่50 คนครับนะทุกคนมีสิทธิ์ขายคันนี้หมดครับนะด้วยเงื่อนไขไฟแนนซ์เดียวกันหมดครับนะของแถมนี้เหมือนกันหมดใครอยากได้แค่ติดต่อมานะแต่ใครดูไลฟ์ดูไลฟ์ไม่ใช่ดูไลฟ์ดิแต่ใครดูคลิปผมแล้วนะไลฟ์สดบ่อยนะแต่ใครดูคลิปผมนะคลิปนี้ติดต่อผมมานะบอกเลยว่าประสบการณ์เรื่องไฟแนนซ์นี้ผมเหนืออยู่แล้วครับนะก็ทำมา100 กว่าเคสแล้วครับนะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่เห็นรถตัวจริงก็หลายท่านแล้วนะผลอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับนะเหนือออกตกใต้ส่งหมดครับนะก็มีเคส ล่าสุดนะผมส่งอุดรนะก็มีเหมือนกันแล้วก็เคสเชียงใหม่ภูเก็ตอย่างเงี้ยมีส่งหมดนะแต่ส่วนมากนะลูกค้าจะขึ้นมารับรถเองนะนั่งเครื่องมารับรถเองง่ายกว่าครับนะก็มีนบุรีนี้ติดอยู่กับ สุวรรณภูมินะมาลงสุวรรณภูมิได้เลยนะแล้วก็นั่งแท็กซี่มาประมาณ 20 กิโลนะก็มาถึงผมนะค่าแท็กซี่ก็ประมาณ 200-300 ประมาณนี้ครับนะก็สามารถ walk in มาหาผมได้นะหรือใครเครดิตดีนะ เป็นโค้ช salary เป็นพนักงานราชการอย่างเงี้ยหรือสลิปเงินเดือนแบบมีประวัติแบบว่าผ่อนดีผ่อนตรงอย่างเงี้ยส่งบ้านส่งดีส่งตรงสามารถ fast case ได้เลยนะรับรถภายใน2 ชั่วโมงครับนะเร็วสุดที่เราเคยทำครับนะผลอนุมัติออกแค่ครึ่งชั่วโมงครับเอกสารครบยื่นจัดไฟแนนซ์นะ ครึ่งชั่วโมงรับรถกลับบ้านทำมาแล้วครับนะที่เพชรยนต์นะ นะสภาพสีสวยครับล้อแม็กสีสวยนะก็จะเกินนานนิดนึงนะสำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามานะครับนะอยากให้รู้ว่าเราทำได้ครับนะเราเป็นเต็นท์เกรด A ครับนะระดับ3ของประเทศครับนะถ้าว่าจะระดับหนึ่งนี่ก็จะพูดเวอร์เกินไปขอเป็น1 ใน 3แล้วกันนะก็ระดับของเราก็ได้เกรดพรีเมียมครับสำหรับไฟแนนซ์หลักของประเทศนะ5ไฟแนนซ์ครับนะเป็นเกรดพรีเมียมพัดครับมีพัดด้วยนะ ไม่รู้ว่าปีหน้าจะได้2บวกหรือเปล่านะคิดว่าน่าจะได้นะครับนะที่อื่นยอดจัดอาจจะได้แค่100ครับนะแต่ที่นี่ครับนะยอดจัดสูงสุดเราอยู่ที่115ถึง120นะครับนะ กด85ยังฟรีดาวได้นะบอกเลยว่าที่นี่ ยอดจัดนี้บอกเลยว่าเกินนะ ถ้าลูกค้าโดนกดฟรีดาวน์โดนกดดาวน์อย่างเงี้ย 85% อย่างเงี้ยต้องเอา 15% นั้นมาดาวน์นะที่นี่บอกเลยว่ายอดจัดเกินครับนะไม่ต้องดาวน์เลยนะครับนะสวยๆอย่างนี้หายากครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันครับนะแต่ก่อนจะดูภายในผมขออนุญาตให้ดูคาน A กับคาน B ก่อนนะ ส่วนมากลูกค้าจะดูตรงนี้นะ คาน A ครับนะหัวน็อตนี่คมกริบบานพับบนกับร่างครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมนะ นี่ครับนะสภาพสวยๆสีไม่แตกแล้วก็คาน B หัวน็อตนี่คมกริบแน่นอน ไม่เคยโดนประแจแตะมาเลยนะครับสวยๆขออนุญาตเปิดกระดูกงูให้ดู นะ นี่ จุดเม็ดอาร์คครับนะสวยๆนะสีเดียวกันกับตัวรถครับนะ นี่นะจุดเม็ดอาร์คจาก robot นะแล้วก็ในส่วนของคอนโซลตรงประตูฝั่งคนขับ ชุด control ระบบไฟฟ้าครับนะออโต้ฝั่งคนขับนะประตูเดียวครับมี central lock แล้วให้แล้วเรียบร้อยส่วนกระจกนี่ชุดควบคุมกระจกมองข้างครับนะพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะเบาะสีเบรดครับนะสีครีม ไม่ขาดไม่เหลืองไม่ยุบตัวนะสภาพสวยๆอย่างนี้หายากครับนะถ้าอยากได้เบาะแบบปี 2019 นะนานๆจะมีเข้ามาทีนะสภาพใหม่ๆสวยๆแบบนี้ครับนะไม่140,000นะคอนโซลด้านหน้าบอกเลยว่าไม่มีรอยของแดดเลียผมให้ดูก่อนนี่ครับนะ สภาพนี้แจ่มๆไปเลยนะให้ดูกันชัดๆไปเลยนะครับนะ คอนโซลตรงกลางตัวเกียร์ครับนะอยู่ในสภาพดีเป็นขั้นบันไดก็เป็นสไตล์ของ Toyota เขาอยู่แล้วนะ แล้วก็ส่วนเบรกมือขออนุญาตดึงให้ดูครับ นี่ครับนะเสียงแน่นๆเลยนะเสียงแน่นๆเลยระบบแอร์แบ็ก7ตำแหน่งแล้วเรียบร้อยครับนะระบบความปลอดภัยจัดมาเต็มนะ เป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะใครอยากได้ติดต่อมาขออนุญาตเข้าในตัวรถและสตาร์ทรถให้ดูครับนะ เลขไมล์แสดงที่ 100,000 ขออนุญาตปิดเพลงนะ โอเคเดี๋ยวช่องติดลิขสิทธิ์ครับนะ เลขไมล์ครับแสดงที่ 141,836 กิโลเมตรครับนะหน้าปัดทรงสปอร์ตอย่างนี้หายากครับนะแล้วก็ในส่วนของ Light Emergency มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนี่นะไฟฉุกเฉินครับ นะแจ่มๆหายากตรงนี้มี DC 2 โวลต์ให้มา 120 วัตต์ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคด้านบนตัวไฟสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะสภาพของ นี่ครับสภาพหลังคานะ เป็นสีครีมครับนะสีสวยแอร์แบ็กยันไปด้านหลังเลยนะเห็นไหม ตัวอักษรครับนะ แอร์แบ็ก7ตำแหน่งมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะระบบความปลอดภัยจัดเต็มครับฟิล์มของ 3M ของแท้ฟิล์มไม่มีการเสื่อมสภาพนะมาในขนาดให้ดูเกียรก่อนนี่สี 40 นะเบอร์ 40 ไม่ใช่สีดิ เบอร์ 40กำลังพอดีครับตอนคืนนี้ปลอดภัยแน่นอนนะผมรับประกันได้ผม warranty ได้เลยนะรถที่นี่คัดเกรด A ล้วนๆครับนะไม่ใช่ว่าเอาเกรด B เกรด C มาขายให้ลูกค้าแล้วบอกว่าเป็นเกรด A นะ เสียชื่อเต็นท์หมดนะ เพชรยนต์เปิดมา 24 ปีนะเราไม่มีเรื่องพวกนี้แน่นอนครับนะโอเค มาในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังครับนะถือว่ากว้างขวางครับนะสามารถใส่กระเป๋า big size ได้เลยนะ4ใบเป็นกระเป๋าเดินทางนะ พื้นที่เหลือด้วยนะเหลือใส่อย่างอื่นได้ด้วยนะแต่ให้ดูก่อนด้านในเขามีอะไรให้มั่งนะ มีล้ออะไหล่ให้แล้วเรียบร้อยครับอุปกรณ์ถอดล้อมีให้ครบนะชุดแม่แรงมีให้ครบนะถ้าคันไหนลูกค้ามารับรถแล้วนะถ้าคันไหนไม่มีต้องมีนะ ต้องมีนะทวงผมได้เลยนะทุกคันต้องมีนะมาออกจากป้ายแดงถ้ามีก็ต้องมีนะสามารถทวงผมได้เลยแล้วก็หัวน็อตนี่คมกริบแน่นอนนะทั้งสองฝั่งขา ของฝากระโปรงด้านหลังไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมอยู่แล้วนะ นี่ หัวน็อตคมๆครับสันเหลี่ยมฝากระโปรงมีที่ไหนครับนะไม่มีที่นี่แหละนะครับนะสภาพเกรด A อย่างนี้ ขออนุญาตดึงอันนี้ให้ดูนะ นี่ครับสีเดียวกับตัวรถนะตรงนี้เป็นรอยจระบีนะนี่นะ สีสวยกันรอย นี่นะสภาพแจ่มมาก นะอยากได้คันนี้ติดต่อมานะไม่ติดต่อมาไม่ได้นะทำไมผมพูดคำนี้บ่อยจังครับนะติดต่อมาติดต่อมาก็อยากให้ติดต่อมาอยากให้มีรถใช้กันนะครับนะ <laughs> บอกเลยว่าผมนี่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะ ไม่ขอเอาในกรุงเทพหรอกขอในมีนบุรีแหละเดี๋ยวในกรุงเทพเดี๋ยวศัตรูเยอะ <laughs> ไม่เป็นไรครับนะก็ผมเป็นคนน่ารักนะผมเป็นคนน่ารักผมสามารถคุยกับ ได้หลายๆที่แหละนะก็ไม่มีอะไรหรอกก็เป็นฉายาของผมนะคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องครับ รับมาในส่วนของห้องเครื่องนะก็ตัวเครื่องเขาบอกเลยว่าใหม่กริบครับคานหน้าหม้อน้ำให้ดูก่อนนี่ครับ จุดเม็ดอาร์คอยู่ครบนะ ไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมนะ สภาพแจ่มๆอย่างนี้หายากครับนะอยากได้ติดต่อมานะครับนะ นี่สภาพตัว ซุ้มโช้คนะ สวยๆทั้งสองฝั่งนะสภาพห้องเครื่องนี่ใหม่กิกแบตเตอรี่เกินปีครึ่งเปลี่ยนให้ครับนะไม่จำเป็นต้องรอ2ปีนะค่า CCA ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานเปลี่ยนให้เหมือนกันนะครับนะการเก็บท่อของเหลวใหม่กริกนะ นี่นะหัวน็อตคมกริบอย่างนี้เลยแล้วก็ฝากระโปรงนะต้องตีตา toyota มาแบบนี้นะต้องเป็นของแท้แบบนี้เลยนะสันเหลี่ยมคมๆแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีข้อควรระวังนะระบบปรับอากาศครับนะน้ำยาแอร์เขาคือ R134A นะมอก.อยู่ครบครับนะสวยๆอย่างนี้หายากครับนะ4สูบ16 วาล์วนะ125 แรงม้าครับนะขนาดเครื่อง 1.6 ลิตรครับเบนซินนะ เบนซินนะคันนี้บอกเลยอัตราการประหยัดน้ำมันนี้กำลังพอดีเลยนะ17 กิโลต่อลิตรถือว่าโอเคนะ สำหรับรถ segment ตัว 1.6 นะใครอยากได้ติดต่อมาย้ำอีกทีนะ 1.6 ตัว G ครับนี่คืออัลติสนะ 1.6 ตัว G ปี 2019 ครับนะเลขไมล์ 140,000 ครับกับราคา 410,000 ถ้วนครับนะสามารถฟรีดาวน์ผ่อนยาวๆไปได้ไป14งวดนะไป14งวดอยู่ที่ 7,500 นะใครอยากได้ติดต่อมาสำหรับคันนี้ครับป้ายทะเบียน 6017 สวยมากครับนะสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยๆอย่างนี้ แล้วก็ราคาแบบผ่อนถูกๆแบบนี้นะจะได้ไม่พลาดครับนะก็ฝากไว้ด้วยครับช่องผมนะสุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ